ตอนที่ 5 ต่อรอง วันที่ 20 ธันวาคม 11:50 น.
เดี๋ยวก่อน
ครับ
จริงๆแล้วฉันมาสืบราชการลับ จึงได้เดินทางมาที่ญี่ปุ่น ส่วนทางตำรวจญี่ปุ่นนั้น เขายัง
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ที่ผมมาเจอคุณที่นี่เนี่ยผมจะไม่บอกใครหรอกครับโดยเฉพาะคุณพ่อผม
ถ้างั้นเราแยกกันตรงนี้นะ
เป็นอย่างที่เราคิดไว้เลย เรื่องที่เรามาเจอกับเจ้าหน้าที่ FBI เนี่ย เราเองก็ไม่อยากให้ตำรวจรู้ ถ้าบอกให้พ่อรู้ เรื่องต้องถึงหูแอลแน่ หมอนี่น่ะไม่ได้สงสัยอะไรเราเลย เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่นี่ ตำรวจต้องเห็นว่าเป็นแค่อุบัติเหตุธรรมดาแน่นอน
อ๋อ กลับมาแล้วเหรอคะ
ผมกลับมาแล้ว เฮ้ย
เป็นอะไรไปคะ ถอนใจซะดังเชียว มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ วันนี้ผมดันไปเจอเหตุปล้นรถเมล์นะสิ
ปล้นรถเมล์เหรอ
ก็โจรปล้นแบงค์ที่เพิ่งออกข่าวเมื่อวานซืน คราวนี้มันมาปล้นรถเมล์ ประเทศญี่ปุ่นนี่น่ากลัวจริงๆเลยนะคุณ
แปลว่าคุณเองก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ และสุดท้ายเจ้าคนร้ายก็กระโดดลงจากรถและโดนรถอีกคันชนอย่างจัง
แล้วคนร้ายตายไหมคะ
ก็คงไม่รอดมั้ง ผมไม่มีเวลาไปติดตามดู
นี่เรคะ
หึ
คุณว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆนั่นเหรอคะ
คุณหมายความว่าไง
ก็แหมคุณขึ้นรถคันนั้นเพื่อไปตามสืบใครไม่ใช่เหรอคะ แล้วอยู่ๆก็มีคนร้ายมาตายตรงนั้นพอดีฉันว่าเรื่องนี้มัน
นี่ ถึงแม้เมื่อก่อนนี้คุณจะเคยเป็นเจ้าหน้าที่ FBI มือหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้คุณเป็นแค่คู่หมั้นผมเท่านั้น ตอนนี้คุณไม่ใช่นักสืบอีกต่อไปแล้ว คุณบอกว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวคดีของคิระ จะไม่เอาตัวเข้าไปเสี่ยง เพราะว่าคุณรับปากผมไว้แล้ว ผมถึงยอมพาคุณมาญี่ปุ่นด้วย เพื่อจะไปรู้จักกับพ่อแม่คุณไง
ฉันรู้ดีค่ะเร ฉันก็แค่เป็นห่วง ขอโทษด้วยนะคะ
ผมขอโทษนะ คุณไม่ต้องไปคิดมากหรอก ไม่พอที่เราจะแต่งงานกันแล้ว คุณก็คงจะยุ่งสุดๆจนลืมไปเลยล่ะว่าคุณเคยเป็นนักสืบ แล้วก็คงจะเลิกนิสัยขี้ระแวงไปเองนั่นแหละ ที่สำคัญตอนนี้คุณมาช่วยผมคิดดีกว่าว่าผมควรจะเข้าไปแนะนำตัวกับคุณพ่อคุณแม่คุณยังไงดี โอ้ยพอมาถึงก็จะเขียนชื่อนักสืบคนที่เจอบนรถเมล์เมื่อกลางวันเลยล่ะ
ลาหรอก รออีกสักอาทิตย์หนึ่งเขาเขียนชื่อเขาก็ได้ พอเจอผู้ก็จะฆ่าเขาเลยเดี๋ยวก็ถูกสงสัยหรอก ให้เขาสืบข้อมูลต่อไปอีกหน่อยให้สืบคนที่เกี่ยวข้องกับตำรวจให้มากกว่านี้ยิ่งดี อีกเดี๋ยวฉันจะลงมือใช้นักโทษที่อยู่ในคุกอีกสักรอบเป็นเครื่องมือเล่นงานแอล มีเหยื่อถูกฆาตกรรมและทิ้งข้อความคล้ายๆในคัมภีร์เอาไว้ด้วย
ไหนส่งภาพมาให้ดูสิ ยมทูตคือ แอล รู้จักหรือเปล่า ยมทูตคืออะไร หรือมันอยากจะบอกว่ายมทูตมีอยู่จริง วาตาริ ฝากไปบอกทางตำรวจทุกคนด้วยว่าเฝ้าโรงพักเอาไว้อย่าเผลอเด็ดขาดต่อจากนี้อาจจะมีข้อความอะไรถูกเขียนทิ้งไว้อีกก็ได้
เดี๋ยวฉันจัดการให้ วันที่ 27 ธันวาคม 15 นาฬิกา
เงี้ยที่นี่คนอื้อเลยเดินจนตาลายหมดแล้วเนี่ยจะเอาที่นี่จริงเหรอ
หลังจากที่นั่งศึกษาอยู่หลายวัน เดี๋ยวฉันจะให้เห็นผลงานการทดลองของฉัน
การทดลองเหรอ
ใช่ ฉันจะใช้เดธโน้ตอีกครั้งหนึ่ง จะใช้คนร้ายที่อยู่แถวนี้เป็นเหยื่อเพื่อทดลองวิธีการตายในหลายรูปแบบ ฉันจะเขียนสาเหตุและสถานการณ์ของการตายลงในเดธโน้ตก่อน หลังจากนั้นก็เขียนชื่อใส่ลงไปเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นตามนั้น
โอ้ช่างซับช่างซ้อนช่างซ่อนเงื่อน
มาแล้ว ตรงตามเวลาเป๊ะเลย คุณเรเพเบอร์ครับ อย่าหันมางั้นผมฆ่าคุณแน่ ผมคิระ ถ้าคุณหันหน้ามาหรือคิดเอามือล้วงกระเป๋าแล้วก็ผมจะแทงคุณให้ตายซะตรงนี้เลย
ใช่มันจริงๆเหรอเนี่ย แต่ว่าเสียงนี้ คุ้นๆเหมือนเคยได้ยิน
ก่อนอื่นผมจะพิสูจน์ให้ดูว่าผมคือตัวจริง ตอนนี้ coffee shop ตรงหน้าคุณน่ะ มีคนกำลังจะฆ่าผู้ชายใส่แว่นที่เป็นพนักงานของร้านอยู่นะ
ไม่นะ อย่านะ
ถ้าผมไม่เชือดไก่ให้ลิงดู คุณคงไม่เชื่อผมแน่ผมจึงจำเป็นต้องทำแต่ว่า ผู้ชายคนนั้นน่ะ เคยโดนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายภรรยามาหลายครั้งแต่เพราะหลักฐานไม่เพียงพอจึงรอดตัวมาทุกครั้ง หรือปล่อยให้มันลอยนวลสังคมนี้จะยิ่งแย่ลง คิดว่าคุณก็คงจะเคยได้ยินมาจากแอลแล้วใช่ไหม ว่าผมจำเป็นต้องรู้จักหน้าของคนที่ผมจะฆ่าผมจึงจะลงมือได้หรือในทางกลับกันก็คือผมสามารถฆ่าทุกคนที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าได้ แค่คุณ request มาผมจะฆ่าให้
ไม่ต้องแล้ว ฉันเชื่อแล้วว่านายคือคิระ
แต่ยังไงสำหรับคุณแล้วการพรากชีวิตคนที่คุณรักมันจะสร้างความเจ็บปวดให้คุณมากกว่าคนพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมเล่าลองคิดดูสิว่าตอนนี้คนที่โดนจับตัวเป็นคนคนนั้นก็แล้วกัน
หรือว่านายจับตัวเธอไว้
ถูกต้องแล้ว ผมตามสืบเรื่องของคุณมานาน ถ้าคุณยังกล้าคิดจะติดตามสืบหาผมอีกแล้วก็ ผมจะฆ่าทุกๆคนในครอบครัวของคุณให้หมดและ รวมทั้งตัวคุณด้วย
ตกลง จะให้ทำยังไงก็ว่ามา
คุณพกคอมพิวเตอร์มาด้วยใช่ไหม แล้วในคอมของคุณน่ะ มีรายงานการสืบคดีในญี่ปุ่นอยู่ด้วยหรือเปล่า
ในโน้ตบุ๊กของฉันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับงานทั้งหมดฉันจะพกติดตัวไว้ตลอดแต่ไม่มีรายงานที่นายอยากจะได้หรอก
ถ้างั้นก็เชิญรับซองนี้ไป
ฮะ
ก่อนอื่นหยิบวิทยุสื่อสารออกมาแล้วใส่หูฟังไว้เดี๋ยวนี้เลย
วิทยุสื่อสารเหรออย่างกับของเด็กเล่นเลย แต่ว่า ถ้าใช้เจ้าเครื่องนี้สื่อสารจะไม่สามารถบันทึกอะไรไว้ได้และยังสามารถพูดคุยสนทนาได้ไม่ว่าจะอยู่ใต้ดินหรืออยู่ในระยะใกล้ๆเข้าใจคิดดีนี่
แล้วทีนี้ไปขึ้นรถไฟสายยามาเตะ จะขึ้นสายที่เข้าเมืองหรือออกนอกเมืองก็แล้วแต่ตามใจคุณ ผมจะคอยติดตามจับตาดูคุณอยู่ในระยะไม่ไกลนะ ถึงจะอยู่บนรถไฟคุณก็ต้องมองตรงไปข้างหน้าเท่านั้น และอย่าลืมซะละว่าผมสามารถฆ่าคุณได้ทุกเมื่อ พอขึ้นไปแล้วให้คุณนั่งที่นั่งตรงมุมใกล้ประตูที่สุด ถ้าที่นั่งไม่ว่างคุณก็ต้องรอจนกว่าจะว่าง ก่อนอื่นคุณฟังให้ดีนะ ถ้าคุณคิดตุกติกหรือตอบไม่ตรงคำถามแล้วก็ ผมจะฆ่าแฟนคุณซะ เจ้าหน้าที่ FBI ที่เข้ามาในญี่ปุ่นทั้งหมดมีกี่คน จงรีบตอบผมมาทางวิทยุนี่
มีอยู่ด้วยกัน4ทีม รวมทั้งหมด12คน
เอาละงั้นคุณจงหยิบของในซองเอกสารออกมาสิ
ฮะ นี่มัน อะไร
ทีนี้ให้คุณเขียนชื่อสมาชิกทั้งหมดในทีมสืบสวน และเขียนชื่อเจ้านายของคุณ ไว้บนช่องบนสุดด้วยจัดการได้เลย
นี่มันอะไรกันเนี่ย มันต้องการอะไรกันแน่ แต่ว่า ตอนนี้เราจำเป็นต้องทำตามที่มันบอก ถ้ามันรู้แค่ชื่อมันยังฆ่าพวกเขาไม่ได้หรอก
ทีนี้ก็เอาคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเปิดเลย อีกเดี๋ยวเจ้านายของคุณจะส่งข้อมูลมาให้ เป็นไฟล์ที่มีทั้งรายชื่อและรูปของ FBI ทุกคนที่เข้ามาในญี่ปุ่นเนี่ย
นี่มัน
และทีนี้คุณก็เขียนชื่อนักสืบแต่ละคนพร้อมทั้งจดจำหน้าตาของพวกเขาให้ขึ้นใจเสร็จแล้วเก็บเอกสารทั้งหมดใส่ซองไว้
นี่ เราไม่เข้าใจเลย คิระ มันตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ นี่มันใช้เราทำอะไรเนี่ย
ภารกิจคุณก็เสร็จสิ้นลงแล้ว ทีนี้ให้หยิบซองแรกขึ้นมาเอาวิทยุสื่อสารกับซองที่เขียนชื่อไว้แล้วใส่ลงไป วางไว้บนที่วางของข้างบนและนั่งอยู่ในรถไฟขบวนนี้โดยห้ามลุก หรือขยับไปไหนทั้งสิ้นอีกครึ่งชั่วโมงจากนั้นก็แกล้งทำเป็นลืมซองเอกสารและลงจากรถไฟโดยไม่ให้ใครผิดสังเกตเด็ดขาดจะเลือกลงสถานีไหนก็ได้
เพราะอะไรกันนะ ทำไมถึงนึกหน้าเจ้าของเสียงนี้ไม่ออกนะ
4:41 นาที
คิระ นายคือใครกันแน่ ยากามิ ไล
ลาก่อนนะ เรแพนเบอร์ กระดาษที่เรเพนเบอร์เขียนชื่อลงไปนั้นคือกระดาษที่ฉีกมาจากเดธโน้ต จะนั่นเลยไม่รู้อิโนอิเหน่ว่า ต้องเป็นคนฆ่าเพื่อนของตัวเอง เจ้านายของเพนเบอร์สิ้นใจทันทีหลังส่งอีเมลรายชื่อเจ้าหน้าที่สืบสวนมาให้ และเจ้าหน้าที่สืบสวนคนอื่นๆก็หัวใจวายตายทุกคนหลังจากได้รับอีเมลนั้น มนุษย์ที่ได้สัมผัสเดธโน้ตจะสามารถมองเห็นและได้ยินเสียงเจ้าของเดิมคือยมทูตแม้มนุษย์ผู้นั้นจะไม่ใช่เจ้าของเดธโน้ตมนุษย์ผู้ถือครองเดธโน้ตจะถูกยมทูตซึ่งเป็นเจ้าของเดธโน้ตสิงสู่จนกว่าจะตายจากไป แล้ว หัวหน้าหน่วย FBI ติดต่อเข้ามา นี่ฉันนะแอล ฉันได้รับรายงานว่าเจ้าหน้าที่ FBI ทุกคนในญี่ปุ่นตายหมดแล้ว ทุกคนหัวใจวายตาย จึงน่าจะฟันธงได้ว่าต้องเป็นฝีมือของคิระ ฉันต้องขอโทษด้วยนะแอล แต่พวกเรา FBI จำเป็นต้องเร่งคลี่คลายคดีนี้ให้ได้ ผู้กำกับยังไม่โทรเข้ามาครับ
แอล เมื่อกี้จะเพิ่งคุยกับหัวหน้าหน่วย FBI ฉันได้ความมาว่า นายได้สั่งให้ FBI ติดตามสืบประวัติทุกคนที่เกี่ยวข้องกับตำรวจในหน่วยของฉัน
ใช่
นี่มันหมายความว่าอย่างไง แปลว่านายระแวงสงสัยพวกฉันอย่างนั้นเหรอ
ผมจำเป็นต้องทำเช่นนี้ เพื่อแกะรอยตามหาคิระให้พบ
แต่นายทำแบบนี้มันเกินไปนะ พวกฉันก็ให้ความร่วมมือกับนายเต็มที่ แต่ทำไมถึงกล้าทำกันลับหลัง
แอล หมอนี่มันไว้ใจไม่ได้เลยจริงๆ
ที่สำคัญคิระมันฆ่า FBI ทุกคนหมดแล้ว
มันกำจัดทุกคนที่กำลังแกะรอยสืบหาตัวมัน มันเป็นฆาตกรที่อำมหิตจริงๆ
มีคนตายทิ้งภาพปริศนาไว้อีกแล้ว เอ้า รู้จักไหมล่ะ ยมทูต คนที่กินแต่แอปเปิลเท่านั้น
ไอ้ฆาตกร
เขาตายไปแล้ว เร ไม่สิ เขาโดนคิระฆ่าตาย
มีอะไรคะ ถึงต้องเรียกประชุมครอบครัวเนี่ย
ถึงจะปิดบังไว้แต่ไม่นานทุกคนก็ต้องรู้ พ่อถึงอยากจะบอกเอาไว้ ว่าตอนนี้พ่อเป็นหัวหน้าทีมติดตามสืบหาฆาตกรต่อเนื่องที่ชื่อว่าคิระ
จริงเหรอคะอุ้ยคุณพ่อนี่เก่งจริงๆเลยอะ
ไม่หรอกเรื่องสำคัญคือสิ่งที่พ่อกำลังจะบอก
หืม
เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อวานนี้นักสืบ FBI ทั้ง12คนที่มาญี่ปุ่นเพื่อสืบหาคิระ ทุกคนเสียชีวิตหมดแล้ว
แปลว่าโดนคิระฆ่าตายหมดเหรอครับ
ฮะ
สรุปว่าคนที่คิดจะตามจับคิระนั้นอาจต้องโดนฆ่าตายเมื่อไหร่ก็ได้ มันเป็นฆาตกรที่โหดเหี้ยมที่สุด ลูกน้องหลายคนก็ทยอยกันลาออกแล้ว
คุณพ่อก็รีบลาออกเถอะค่ะ หนูไม่อยากให้คุณพ่อตายนะคะ
นั่นสิคะชีวิตสำคัญกว่าตำแหน่งนะคะคุณ
ไม่ ฉันจะไม่ถอนตัวจากคดีนี้เป็นอันขาด ฉันจะไม่ปล่อยคนชั่วให้ลอยนวล
คุณพ่อคะ
คุณคะ
น่านับถือมากครับคุณพ่อ ผมภูมิใจในตัวคุณพ่อมากเลยครับ และถ้าคุณพ่อต้องเป็นอะไรไปแล้วก็ ผมขอสัญญาครับ ผมจะส่งคิระขึ้นแท่นประหารด้วยตัวเอง
คิระไม่ได้ฆ่าเฉพาะนักโทษแต่มันจะฆ่าทุกคนที่ติดตามสืบหามันพวกเราเองก็อาจจะต้องถูกมันฆ่าตายเขาสักวัน ขอให้ทุกคนคิดถึงชีวิตของตนครอบครัวและเพื่อนฝูงที่มี คนที่อยากถอนตัวจากทีมสืบสวนนี้ก็รีบถอนตัวได้เลย ฉันจะไม่มีอคติกับคนที่ขอถอนตัวฉันให้สัญญา ใครที่ไม่พร้อมเราไม่ว่ากัน ฉันอยากจะได้คนที่พร้อมจะต่อสู้กับคีระเท่านั้น หมดเรื่องแค่นี้
โอ้ยเอายังไงดีอะเราเนี่ย นั่นสิ จะออกดีไม่ดีอะ
อ๋อใช่คนนี้แหละครับ ผมจำได้เพราะว่าเขาเป็นคนตะโกนให้ทุกคนหมอบลงแต่ว่าผู้โดยสารคนอื่นผมจำไม่ได้แล้วล่ะครับ
งั้นเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าสิ่งที่เราคิดมันถูกต้องแล้วก็ คิระอาจจะเป็นหนึ่งในผู้โดยสารบนรถคันนั้นแน่ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง คิระก็คือคนที่บงการให้เกิดเหตุบนรถคันนั้น
เหลือ5 คนเหรอ รวมฉันด้วยก็เป็น6 คน ไม่สิ ต้องคิดซะว่าเรามีตั้ง6 คนที่พร้อมจะต่อกรกับฆาตกรตัวร้าย
ผมเชื่อใจพวกคุณทุกคนที่หัวใจเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม
เออเดี๋ยวก่อนนะครับ เมื่อกี้แอลบอกว่าเชื่อใจพวกเราทุกคน แต่พวกเราไม่ไว้ใจแอลหรอกนะ
แอล พวกเราทุกคนได้ตัดสินใจแล้วที่จะขอเดิมพันด้วยชีวิต แต่ต่อกรกับคิระมันคือการเอาชีวิตไปเสี่ยงนายเองก็น่าจะรู้ดี
นายไม่เคยเผยโฉมหน้าให้ใครเห็น ดีแต่สั่งการพวกเรา เราเขาจะร่วมมือกับคนที่เอาตลบอยู่หลังฉากไม่ได้หรอกนะ
แอล ถ้าคิดจะผนึกกำลังกับเรา และจับคิระมาลงโทษให้ได้จริงๆแล้วก็ นายก็ควรจะมาพบพวกเราที่นี่
เมื่อกี้ผมพูดไปว่า ผมเชื่อใจพวกคุณทุกคน
อ๋อฮะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไป ขอให้เก็บเป็นความลับภายในพวกเรา8 คน ผมเองก็มีความคิดอยากจะพบพวกคุณทั้ง6 คนที่ผมไว้ใจ แต่ก่อนอื่น ผมอยากจะทดสอบดูให้แน่ใจก่อน ว่าพวกคุณไว้ใจผมได้จริงหรือไม่
ทำไมตอนนี้ถึงจะมาหวังพึ่งคนแค่6 คน แต่ไหนแต่ไร เห็นคลี่คลายคดียากๆได้ด้วยตัวเองงั้นคราวนี้ เก่งจริงทำไมไม่ทำคนเดียวล่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผ่านมาเราก็รู้จักเขาแค่เสียงคนที่เราเจออาจจะไม่ใช่แอลเขาอาจจะส่งใครมาแทนก็ได้
ส่งใครมาแทนเหรอ มันก็เป็นไปได้นะ
แต่ผมไว้ใจแอลนะครับ และที่สำคัญคดีนี้เราก็จำเป็นจะต้องมีแอลมาช่วยนะครับ ผมก็เชื่อใจเขา
แอลพูดตั้งแต่แรกแล้วว่า คดีนี้จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากตำรวจญี่ปุ่น งั้นเราคิดกันแบบนี้ดีไหม ว่าแอลรอให้เวลานี้มาถึง
รอให้เวลานี้มาถึงเหรอ
ในหน่วยสืบสวนของเราก็มีบางคนที่ไม่ไว้ใจแอลตั้งแต่แรก และก็มีคนเริ่มทยอยมาขอถอนตัว จนทำให้ความสัมพันธ์ภายในต้องระส่ำระสายเมื่อขาดความไว้เนื้อเชื่อใจ ทุกอย่างก็แย่ไปหมด
สรุปว่าทางผู้ใหญ่ในกรมเขารอคนที่จะกล้าต่อกรกับเจ้าฆาตกรชั่วนั่นและคนที่สามารถไว้ใจแอลได้อย่างนั้นเหรอครับ จะยังไงก็ช่าง ถ้าจะให้ร่วมงานกับแอลผมขอถอนตัว แต่วางใจเถอะครับ ผมจะไม่สะกดรอยตามใครเพื่อจะไปดูหน้าตาจริงๆของแอลหรอกครับ แต่ผมเชื่อใจแอลนะครับ ผมอยากจะลองร่วมมือกับเขาดู
ผมก็เหมือนกันครับ
อืม
ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องพักในโรงแรมเทโต และกำลังจะย้ายไปอยู่โรงแรมในเมืองสักพัก ผมอยากใช้ห้องพักในโรงแรมนี้ เป็นห้องปฏิบัติงานร่วมกับทีมสืบสวนของคุณ ถ้าหากคุณยอมรับเงื่อนไขนี้ของผมได้ ให้คุณแบ่งเป็นสองกลุ่ม ให้เว้นระยะห่างกันไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง เดินทางมาที่นี่ ในเวลาเที่ยงคืน คิระ คิดซะว่าตอนนี้เราต่างคน ต่างก็มีระยะห่างที่พอๆกัน ดีไหมล่ะ เพราะนี่จะเป็นครั้งแรก ที่ฉันยอมเปิดเผยโฉมหน้าของแอลให้ใครรู้ ถ้าหากว่านายรู้เรื่องนี้แล้วก็ ฉันมั่นใจ ว่านายต้องมาแน่ นี่แหละที่ฉันต้องการ
ในช่วงหลายวันมาเนี่ยเราฆ่าคนไปไม่ใช่น้อย มาคิดดูแล้วเรายังไม่พลาดเลยสักครั้งเดียว และจากนี้เราจะรุกต่อด้วยวิธีไหนก็ได้ จากนี้ไป จะเป็นการต่อสู้ที่แท้จริงแล้ว เอา
เชิญครับ เชิญเข้ามาได้เลย
อืม